แล้วก็มาถึงที่เตาเนาะบ่อเตานะครับ บ้านนาคูหา พอดีเขากำลังเก็บเตานะเรามาดูกันก่อน วิธีการเก็บเตาของเขานะนี่ครับ
อะไรของนั้น
ฮะเสาะเอวไปหน่อยปะเสาะเอวไปเนาะเนาะเตาเขียวๆเตาหมดเขากำลังเก็บเตานี่ครับฝนตกแล้วโอ้ฝนตกละกำลังเก็บเตาเนาะนี่กำลังเก็บเตาเนาะวิธีการเก็บเตานะที่เขียวๆนี่
ตอนที่ตอนที่ตอน
ฝนตกฝนตกฝนตกแล้วตั้งลมพุดฮ้อนจีเนียมานี่หมฮ้อนเนี่ยฝนตกนะ
บรรลุห้า
ฮ้อนขนาด
เอ๊ะหัวเดี๋ยวก็ต้องก็ต้อง
อืมนี่เป็นบ่อเตาเขาเนาะ
มันต้องมันหลายวันละ
เออ